สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามารับชมคลิป YouTube ในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พอดีว่าเมื่อเช้ามีโยมที่เขาใส่บาตรพระอยู่ประจำนะครับ เขาได้นำของบางอย่างมาให้พระเอาไปแจกจ่ายชาวบ้าน มันคืออะไรมาดูกันครับ นมโรงเรียนครับผม นมโรงเรียนสนับสนุนโดยรัฐบาล ตัวนี้เลยครับ ชัดเจนมีฮาลาลนะครับ เรียบร้อยพร้อม แล้วก็มีอย.ด้วยนะครับ ทำไมเขาถึงเอานมตรงนี้มาแจกจ่ายให้กับคนอื่น มันเกิดจากอะไรครับ ผมจะย้อนหลังกลับไปให้ประมาณสัก 30 กว่าปีที่แล้ว สมัยนั้นผมเรียนหนังสืออยู่โรงเรียนเทศบาล 1 สังขวิทย์ ถนนสังขวิทย์ ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรังครับ <coughs> ใครบังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ แล้วบังเอิญเป็นลูกศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาล 1 สังขวิทย์ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิม หรือชาวไทยพุทธที่รู้จักกันนะครับ ก็ ผมขออนุญาตสวัสดีตรงนี้อีกครั้งนะครับ ว่าสวัสดีเพื่อนเก่าสมัยเรียนด้วยนะครับ ถ้าท่านมาเจอคลิปผม มาคุยกันว่าอะไรยังไง นี่คือนมที่รัฐบาลทำแจกนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กในยุคเริ่มต้นเลย 2530 กว่าๆ ตอนนั้นผมไม่มั่นใจว่าใครเป็นรัฐบาลแล้วนะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับ มันก็เลยกลายเป็นกล่องแบบนี้ แต่เนื้อหาของเรื่องคืออะไร มาฟังครับ สมัยก่อนนะครับ นมแบบนี้เนี่ย นมโรงเรียนเนี่ย เขาใส่มาเป็นถุง แล้วก็เอาใส่น้ำแข็งมา เรียกว่าส่งมาเป็น เขาเรียกว่าลังโฟมอะ ใส่ลังโฟมมา แล้วแช่เย็นเจี๊ยบมาเลยครับ พอหลังจากมีการนำนมถุงแช่เย็นเจี๊ยบมาปุ๊บ คุณครูก็จะเรียกให้นักเรียนทุกคนเข้าไปเอานม แต่ด้วยความที่ไม่มีระเบียบวินัย ก็วิ่งเข้าไปแย่งกันแบบ โอ้โห เรียกว่าเหมือนกับอะไรอะ เปรตขอส่วนบุญน่ะ แย่งนมกินกันสมัยก่อนเป็นนมถุง ซึ่งนมถุงสมัยก่อนจะมีอยู่ประมาณ 3-4 รสชาติ ก็คือรสจืดอย่างที่เห็น อันนี้คือนมจืดนะครับ ในกล่องนี้ นมจืด นมรสหวาน นมรสสตรอเบอรี่ และนมรสช็อกโกแลต ปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาแย่งนมกันกินชนิดที่เรียกว่า ผมเองต้องท้อใจครับ แพ้เขาครับ เหลือแต่นมจืด ซึ่งเป็นซองสีน้ำเงิน ซองสีน้ำเงิน นมจืด ส่วนนมที่ผมชอบที่สุดคือซองสีเขียวนมหวาน รองลงมาคือสตรอเบอรี่ แล้วก็ ช็อกโกแลตไม่เท่าไหร่ ช็อกโกแลตมันเลี่ยน แต่ไม่ได้กินนะครับ หลายๆ ครั้งผมก็อดกินนมหวานไป แต่บางครั้งได้กินก็โอเคไป นมแบบนี้เลยครับ คือนมที่รัฐบาลแจกในสมัยก่อน เป็นถุง สมัยนั้นนะ เป็นนมถุง แล้วมีหลากหลายรสชาติให้เลือก เด็กก็มีความเป็นประชาธิปไตยสูงส่ง คือฉันจะกินอันนี้ฉันก็เลือก ฉันไม่กินอันนี้ฉันก็ไม่เลือก แต่เดี๋ยวนี้ถูกรัฐบาลบังคับให้กิน แล้วที่ผมเคยเห็นมา รัฐบาลนำนมมาแจกเป็นลังเลยครับ เมื่อก่อนกล่องมันจะเล็กกว่านี้นะ ประมาณเนี้ย ประมาณครึ่งหนึ่งอะ ประมาณครึ่งหนึ่งของกล่องใบเนี้ย ผมเห็นนะ นักเรียนชั้นประถมนำนมกล่องแบบนี้ไปทิ้งถังขยะครับ ถามว่าทิ้งทำไม ทำไมไม่กินครับ รัฐบาลเองก็ยังไม่รู้เรื่อง แล้วปล่อยให้นายทุนใหญ่เขาผลิตนมรสชาติอื่นๆขายกันไปเอากำไรกันเต็ม แต่รัฐบาลไม่สนใจจะเอานมแบบนี้มาใส่รสชาติเพิ่มเติมให้มันมีความหวานมีความอะไรต่อมีอะไร คือเข้าใจว่านมจืดเนี่ยมันมีประโยชน์กับเด็กมาก ต้องให้เด็กกินนมจืดเพราะอะไร เพราะสารอาหารมันเยอะ แต่ถ้าเราเพิ่มรสชาติเข้าไปบ้างมันก็จะดีไหมครับ ดี แต่ไม่ทำ พอไม่ทำแล้วมันก็มีปัญหาเนี่ยผมได้มาเยอะเลยที่เขาให้มาเนี่ย แต่ถามว่าเอานมแบบนี้ไปไหนดีอะเอาไปแจกใครอะครับ ใครจะกินน่ะ เด็กมันไม่เอาแล้วยุคนี้ เด็กมันจะกินนมที่มีรสหวานๆเด็กมันจะไม่กินนมจืด ทีนี้ผมเองผมก็มองว่ารัฐบาลควรจะแก้ปัญหาด้วยการเอาไอ้เนี่ยไปบรรจุรสชาติเข้ามา เพราะปัจจุบันนี้นมแบบนี้เนี่ยนะครับแจกไปแจกมาแจกจนคนเขาไม่อยากจะกิน เพราะมันไม่อร่อยมันจืด อ้าว ถ้าคุณอยากให้เด็กได้กินนมอ่ะ โดยไม่ต้องซื้ออ่ะ คุณก็ต้องเอาตรงนี้ไปแก้คุณรัฐบาล คนส่วนใหญ่ในสังคมในประเทศนี้เขาไม่กล้าเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดหรอกครับ เพราะเขามองไม่เห็นถึงความสิ้นเปลืองของรัฐบาลที่มีคนนำนมแบบนี้ไปทิ้ง พอไปทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยนมมันยังไม่ได้หมดอายุหรอก แต่มันกลายเป็นปัญหาหลายครอบครัวหลายบ้านหลายพื้นที่ ผมไปเห็นในถังขยะเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ท้อนะว่าทำไมนมโรงเรียนถึงต้องเอามาทิ้งกันเยอะแยะเต็มไปหมด คุณเอานมโรงเรียนมาทิ้งเนี่ย คนที่เสียหายคือใคร รัฐบาลลงทุนไปแล้วคุ้มไหม ถ้ารัฐบาลลงทุนคุ้มผมจะไม่ว่าครับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นนมกล่องอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้เลยว่าถ้าไม่เอามาพูดบ้างเนี่ยมันก็ไม่ผ่าน เพราะอย่าลืมนะครับว่านมเนี่ยมันเป็นประโยชน์แก่ใคร มันเป็นประโยชน์แก่คนไทยทั้งประเทศ ลูกหลานเราจะต้องกินนมแบบนี้ไปตลอดชีวิตที่เหลือเลยเหรอ เปลี่ยนแปลงกันได้ไหม เปลี่ยนได้ก็อยากให้เปลี่ยน ถามว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดียังไง มันจะช่วยทำให้เด็กในโรงเรียนได้กินนมหลากหลายขึ้น มันอาจจะเติมน้ำตาลสักหน่อยนึง หรืออาจจะใส่ช็อกโกแลตใส่ รสอะไรต่อมีอะไร เดี๋ยวนี้นมรสชาติใหม่ๆออกมาเต็มไปหมด ถ้าเราทำนมแจกนักเรียนน่ะให้มันเป็นแบบยังไงอ่ะ มันไม่เป็นแบบนมจืดน่ะ แต่แจกแล้วเนี่ยมันก็มีการแช่แข็งแช่เย็นมาให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เด็กไปเลือกหยิบกันเอาเองเนี่ย เป็นประโยชน์ อย่างน้อยนมที่แจกไปเนี่ยมันจะไม่ได้เหลือค้างเหลือทิ้ง นี่ผมเห็นมาเยอะนะ แต่ทีเนี้ยผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้ไม่สนใจเรื่องนี้เลย ย้อนกลับไปเมื่อ30กว่าปีที่แล้วที่ผมเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถม นมแบบนี้จะเหลือค้างอุปกรณ์ที่เขาแจกมาคือนมจืด เด็กจะไม่ทานนมจืดอันนั้นเป็นเรื่องปกติเลย ผมเองผมก็ไม่ชอบนมจืดถ้าผมไปซื้อที่ร้านนมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะถ้าผมจะเอาเงินในกระเป๋าควักเงินในกระเป๋าจ่ายนมที่จะกินจริงๆเอาตามคอนเซปต์เลยถึงแม้จะมีโรคประจำตัวก็ตามแต่ นมชนิดที่ผมจะซื้อกล่องนมจะต้องเป็นสัญลักษณ์สีเขียว รสหวานครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ผมมองว่ารสหวานก็คือไม่ได้หวานเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนหวานอร่อย เดี๋ยวนี้หวานแบบยังไงอะหวานแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ่ะ มันทำให้มองเห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ในแต่ละปี จริงไหมครับ ถ้าเราเอานมแบบนี้เนี่ย มาแจกเด็กไปเรื่อยๆ อนาคตคือเด็กของเรา มันไม่กินอ่ะมันก็ทิ้ง แล้วโรงงานผลิตนมใส่กล่องแบบนี้ ก็เหนื่อย รัฐบาลก็สูญเสียงบประมาณไปเปล่าๆถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการใส่รสชาติลงไปในนมเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่ามันจะไม่มีนมกล่องแบบนี้หลุดรอดมาถึงมือผม แล้วผมจะได้เห็นเด็กในโรงเรียนเนี่ยได้กินนมแบบอร่อยมาก มีหลากหลายรสชาติขึ้น มีรสสตรอเบอรี่มีรสนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามา <coughs> รสผลไม้ก็ยังได้เลยอย่างเช่นรสกล้วยรสส้ม นมผสมน้ำส้ม ได้ไหมครับได้ นมผสมกล้วยได้ไหมครับได้ นมผสมแอปเปิลอะไรก็ได้ ไปลองคิดลองค้นหาสูตรให้เด็กมาได้กินนม แต่ก็อย่าทำให้รสชาติมันจัดจ้านเกินไป เดี๋ยวจะเป็นโรคเป็นอะไรขึ้นมานะครับ เนี่ย นมกล่อง ที่รัฐบาลแจกฟรี แล้ว ยังมีลูกหลานของเด็กไทยหลายคน มีญาติพี่น้องของเด็กไทยหลายคนอ่ะ คือญาติพี่น้องของเด็กไทยหลายคนในปัจจุบันนี้ ถึงขนาดต้องเอามาให้ไปแจกคนอื่น ซึ่งถามว่าในกรณีอย่างนี้ นมจืดเอาไปแจกใครใครก็ไม่อยากกิน แต่ลองเอานมที่มีรสหวานรสสตรอเบอรี่รส ช็อกโกแลตหรือว่ารส อะไรนะรสกล้วยหอมก็ได้หรือจะเป็นรสกาแฟด้วยอะไรพวกนี้เอามาแจกไม่เหลือ มันแสดงให้เห็นว่าคน ก็ยังเลือกกินของที่มีรสชาตินะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยคือตัวอย่างนมที่ไม่มีใครเขาอยากจะได้กันในยุคนี้ แล้วเปลืองงบประมาณด้วย ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดหรอกครับ นักการเมืองก็ไม่กล้าพูดคนทั่วไปก็ไม่กล้าพูด ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะไม่ได้เห็นความสำคัญของการสิ้นเปลืองในการผลิตนมไง นมกล่องนี่ไม่ใช่ผลิตง่ายนะครับ แล้วคุณปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ประเด็นก็คือว่าเนี่ย นมกล่องเนี่ยมันมีราคาแต่พอคุณเอาไปทิ้งเนี่ยราคามันตก พอตกแล้วเนี่ยเอาไปขายก็ไม่ได้ด้วยเอาไปแจกก็ไม่มีใครเอาเด็กก็ไม่อยากกิน แก้ปัญหาให้ตรงจุดคือเปลี่ยนรสชาติเพิ่มเข้าไป ในนมเนี่ยรับรองได้เลยนมกล่องของโรงเรียนเนี่ยที่รัฐบาลแจกในอนาคตเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเพิ่มรสชาติเข้าไปเนี่ย บอกได้คำเดียวครับว่าไม่มีทางที่นมจะเหลือทิ้งครับ ลองให้เด็กเลือกหยิบนมด้วยตัวเองอ่ะ 90%อ่ะเด็กจะไม่หยิบนมจืด ถึงแม้จะมีประโยชน์แต่เด็กไม่หยิบ เด็กจะเลือกที่รสชาติของนม <coughs> ผมเองตอนนี้เวลาผมไปซื้อนมกินในร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าเนี่ย ก็กินหลายหลายรสชาติเพิ่มขึ้นมานะ ทั้งรสกาแฟก็กินรสกล้วยหอมก็กินแต่ถ้าดั้งเดิม signature ของตัวเองเลยคือนมรสชาติจืดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพอดีเห็น เนี่ย ตรงนี้ก็เลยเอามาทำเป็นคลิป เพราะว่าผมมองว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่กล้าเอาเรื่องอย่างนี้มาพูด พูดเรื่องนมโรงเรียนเนี่ยไม่มีใครพูดหรอกครับ แล้วก็นอกจากไม่พูดแล้วที่สำคัญปิดปากเงียบ ไม่คิดถึงว่านี่ก็คือการเสียผลประโยชน์โดยใช้เหตุของ รัฐบาลที่ต้องเสียเวลามานั่ง บรรจุนมใส่กล่องแจกนักเรียนแต่นักเรียนเอาไปทิ้ง ลูกหลานใครที่มาดูคลิปวิดีโออยู่ตรงนี้หรือว่าญาติพี่น้องคนไหนที่มาดูคลิปวิดีโอบอกว่าที่บ้าน กินนมโรงเรียนไม่เคยขาดและก็ไม่เหลือ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนเก่าสมัยเรียนหนังสือที่โรงเรียนเทศบาล1สังควิทย์ ถนนสังควิทย์ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ถ้ายังจำกันได้นะครับ ยังอยู่ยังสบายดี ยังไม่ไปไหนอยู่หาดใหญ่ครับ ถึงแม้ไม่ได้กลับไปเหยียบจังหวัดตรังก็ตั้งแต่ปี 2563 เดือนมกราก่อนโรคระบาดจะออก ผมก็ยังคงมีความสุขอยู่ในหาดใหญ่เนาะ ถ้ามีเพื่อนๆที่เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล1สังขวิทย์ รุ่นประมาณปี 2500 เท่าไหร่ล่ะ 30 กว่าๆขึ้นมาน่ะ จนถึงปี 39 แล้วกัน ถ้ายังมีชีวิตกันอยู่นะครับ คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปหน่อยว่าเป็นเพื่อนเก่าที่โรงเรียน บอกชื่อบอกนามสกุลได้นะครับ ผมจะได้อ๋อนึกดู เพราะว่ามันมีเพื่อนใน Facebook อ่ะ <coughs> อยู่ท่านหนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังเล่น Facebook กันอยู่หรือเปล่า ก็อยากจะเจอมันอยากจะคุยกับมัน บอกว่าเรื่องในอดีตก็อยากจะลืมๆไป เรื่องที่เคยมีความบาดหมางกันในโรงเรียนก็อยากจะลืมๆให้หมด เพื่อนคนไหนที่เคยทะเลาะอะไรกับผมก็นะ ถือซะว่ามันเป็นอดีตแล้วผมอยากจะลืมตรงนั้นไปด้วยครับ มันไม่เกิดประโยชน์ในอนาคต โอเคครับ ก็จะประมาณเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ อ่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องนี้กัน นมโรงเรียน ผมเชื่อเลยว่าถ้าคนจะค้นหาคำว่านมโรงเรียนเนี่ย โอกาสที่จะพิมพ์เจอจริงๆเนี่ยน้อยมาก หรือถึงเจอก็คงจะไม่มีใครกล้าเอามาพูดแบบนี้หรอกครับ นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตทิ้งท้ายหมายเลขบัญชีธนาคารเล่มเดิมที่เก่าเวลาเดิมอ่ะตรงนี้ไว้เลย เผื่อว่าเพื่อนเก่าที่โรงเรียนเก่าจำชื่อจริงนามสกุลจริงของผมได้ก็จะได้อ๋อ แล้วถ้าหากว่ายัง ไงติดต่อกันได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ก็มีเนาะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีเบอร์โทรก็สามารถทักมาคุยกันได้ และเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ เป็นเพื่อนผู้ชายก็ดีเพื่อนผู้หญิงก็เอา โดยเฉพาะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ไม่ทราบว่าใครพอจะรู้จักมั่ง เป็นลูกสาวของคนนับถือศาสนาอิสลามอีกคนที่ เรียนรุ่นเดียวกับผมในชั้นป.6 แล้วผมยืมดินสอเธอไว้จดอะไรในกระดาษผมจดตารางสอนในกระดาษ ซึ่งเธอก็ให้ยืมโดย ไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรกันนะครับ เป็นลูกสาวมุสลิม ชื่อฟาติมะ นามสกุล ถ้าผมจำไม่แม่น เหมอะไรเหมรินีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ถ้ายังอยู่ก็นะทักทายกันได้ เพื่อนที่โรงเรียนเก่า <coughs> ก็ยังสบายดีอยู่ ถึงแม้จะมีโรคประจำตัวแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน มาทิ้งท้ายด้วยเลขบัญชีธนาคารดีกว่า เดี๋ยวจะยาว ชื่อบัญชี ชื่อธนาคารก่อน ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316-262-8972 เลขที่บัญชี 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น ทิ้งท้ายด้วยนมกล่องนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เราควรจะเพิ่มรสชาติเข้าไป นมกล่องนี้จะได้มีประโยชน์แก่คนรับประทานครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ